เตรียมส่งโต๊ะทำงานกับเก้าอี้จ้ะ โต๊ะทำงานขนาด เมตรห้าสิบหาลิ้นชัก สองโต๊ะ แล้วก็เก้าอี้ เก้าอี้สำนักงาน
จากมา อ่ะจากมา
เวลาเขาไปส่งลิ้นชักเขาต้องถอดไป
ไฟมันแรงเหรอ
อันนี้จะประกบไป ลิ้นลิ้นชักถอดไว้ข้างล่างก่อน กันไหล เช็คทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนถึงมือลูกค้า เช็คความเรียบร้อย
เออคนนิดหน่อยกินอาหารกันนะ
สิไปกินอาหารน้ำเพลินมันเถอะ โอ้ยยางเข้าไปเขาก็รู้ไว้เราบิวเอ้ย
โอ้จะบอกว่า
อ่านี่อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว
สามพันแล้ว
นี่อีกหนึ่งตัวมันเป็นห้าเป็นห้าลิ้นชักลิ้นชักกลางถอดไว้
ผมไม่กล้าจำเลยนะว่าอย่าพูดกับใคร
กันลวก ซอยกัน ช่วยกัน อันนี้สิสิเทิร์นกันไป ประกบใส่กันแต่ต้องหากระดาษวางเอาระวังระวังกระดาษกระดาษ เอากระดาษวาง กันกันลาย แล้วก็มัดดีๆ มัดลิ้นชักดีๆเด้อ